สเปรย์น้ำด้านหน้า สเปรย์น้ำด้านข้าง สเปรย์น้ำด้านหลัง ปืนฉีดดับเพลิงหลังแท้ง สวัสดีครับ อีแต๋นฟอร์ยู ครับผม คลิปนี้ผมรีวิวสรุประบบน้ำนะครับ รถอีแต๋นแทงค์น้ำ หกพัน ลิตร ดูดน้ำอย่างไร หัวฉีดอะไรบ้างที่เราให้เป็น standard ติดตั้งไปกับรถเลย และอะไรบ้างสามารถสั่งเพิ่มได้ การดูดน้ำก็ทำได้ง่ายๆครับ เราใช้สายดูดขนาด สาม นิ้วนะครับ เชื่อมต่อด้วยข้อต่อเกลียวหยาบ ข้อต่อนี้เป็นข้อต่อมาตรฐานรถดับเพลิง ขันแน่นเร็ว และก็ขันง่ายไม่ปีนเกลียว หลังจากนั้นเราดูดน้ำจนเต็มถังนะครับ หกพัน ลิตร เราใช้เวลาเพียง สิบถึงสิบห้า นาที แล้วแต่ความลึกของบ่อและการเร่งรอบเครื่องยนต์ขณะดูด นอกจากการดูดน้ำเข้าแท้งของรถ เรายังสามารถดูดน้ำแบบบายพาสได้ หมายความว่าเราสามารถดูดน้ำจากแหล่งน้ำไปเติมถังน้ำอื่นๆ โดยไม่ต้องผ่านแท้งน้ำของรถได้อีกด้วยครับ เสร็จจากการดูดน้ำแบบง่ายๆ เรามาดูการฉีดน้ำแบบง่ายๆต่อครับ เริ่มจากด้านข้าง ที่ข้างรถทั้งซ้ายและขวาเราจะมีหัวจ่ายน้ำขนาด สอง นิ้วครึ่ง แบบสวมเร็ว สามารถต่อสายลากสายไปฉีดระยะไกลได้ ดับเพลิงได้ รดน้ำต้นไม้ดูแลจัดสวน และงานอื่นๆอเนกประสงค์ และที่ด้านข้างรถทั้งซ้ายและขวา เรายังมีสเปรย์น้ำสำหรับรดน้ำต้นไม้ สเปรย์น้ำตัวนี้สามารถปรับองศาสูงต่ำ ปรับแนวฉีดตั้ง แนวฉีดนอนได้ เพื่อการใช้งานที่ตรงจุด ด้านข้างทั้งหมดนี้ สเปรย์น้ำซ้ายขวา ท่อส่งน้ำซ้ายขวา เป็นอุปกรณ์มาตรฐานติดตั้งไปกับรถทุกคัน จุดต่อมาที่ด้านหน้ารถ ที่ด้านหน้ารถเราจะมีสเปรย์น้ำสองรูปแบบให้ลูกค้าได้เลือก ลูกค้าสามารถเลือกได้แบบใดแบบหนึ่งติดตั้งที่หน้ารถโดยไม่มีค่าใช้จ่าย แบบที่หนึ่งเป็นแบบม่านน้ำ แบบที่สองเป็นแบบกาบหอย ลูกค้าเลือกแบบใดแบบหนึ่งตามการใช้งานได้เลยครับ จุดต่อมาที่ด้านหลังรถ ที่ด้านหลังรถมีสเปรย์น้ำให้เลือกสามแบบ แบบที่หนึ่งเป็นแบบม่านน้ำ แบบที่สองเป็นแบบกาบหอยพรมฝุ่นเตี้ย แบบที่สามเป็นแบบกาบหอยพรมฝุ่นสูง ทั้งสามแบบลูกค้าสามารถเลือกแบบใดแบบหนึ่งได้ติดตั้งโดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม ยังครับ ยังไม่หมด ยังมีอีกจุดที่เป็นมาตรฐานไม่ต้องจ่ายเพิ่ม ปืนฉีดดับเพลิงหลังแท้งอเนกประสงค์ แท่นปืนเป็นสแตนเลส สามศูนย์สี่ หมุนได้แนวราบ สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน แนวตั้งสูงสุด เก้าสิบ องศา หัวปืนปรับฝอย ฉีดระยะไกลใกล้ได้ ใช้งานเป็นรถ safety ได้ และยังเป็นรถดูแลจัดสวนได้อีกด้วย ทั้งหมดนี้ท่อส่งน้ำซ้ายขวา สเปรย์น้ำซ้ายขวา สเปรย์หน้า สเปรย์หลัง แท่นฉีดดับเพลิง เป็นอุปกรณ์มาตรฐานไม่ต้องจ่ายเพิ่ม สำหรับลูกค้าที่ต้องการสั่งระบบน้ำพิเศษ เราก็สามารถทำได้ ลูกค้าเพียงแค่บอกมาว่าต้องการใช้งานพิเศษอย่างไร เราจะออกแบบและติดตั้งระบบต่างๆ ให้ได้ตามการใช้งานจริง คิดค่าใช้จ่ายตามจริง สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสรุปแค่เฉพาะระบบน้ำ เรายังมีรีวิวระบบอื่นๆ เครื่องยนต์ การขับขี่ ลูกค้าสามารถเข้าที่ช่องของ อีแต๋นฟอร์ยู เลือกดูรีวิวอีกมากมายได้เลยครับ ขอบพระคุณครับ อีแต๋นฟอร์ยู ครับ
ผ่านครับ